กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมเป็นการพยากรณ์แบบรายปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะวันนี้เบยิปซีคลายใจก็ได้นำหินสีมงคลนะคะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดราศีกุมชาวธาตุลมได้รับชมได้รับฟังกันนะคะว่าเอ๊ะดวงของท่านที่เกิดราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยดวงท่านจะเป็น ไปในทิศทางไหนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มพยากรณ์ดวงกันเลยนะคะ โอมอคีพาหูบุพผังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่เรานำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงครูบาอาจารย์ค่ะวันนี้เบยิปซีคลายใจได้นำหินสีมงคลซึ่งเขาเนี่ยมีอายุยาวนานนับร้อยปีนับพันปีเลยทีเดียวนะคะกว่าเขาจะผลึกออกมาเป็นก้อนเป็นสีสันสวยงามแบบนี้นะคะก้อนแรกหยิบได้มาแล้วนะคะเป็นยูนาไคท่านที่เกิดราศีกุมชาวธาตุลมเนี่ย ตัวท่านเองได้อยู่ในไข่เป็นก้อนแรกบอกให้ทราบเลยนะคะว่าท่านมีความโชคดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองค่ะคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาดั่งใจนึกคิดค่ะและตัวท่านเองนะคะในเมื่อโชคดีดวงดีอย่างนี้แล้วก็นะคะแนะนำให้ท่านเนี่ยหมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศลตามศาสนาของท่านค่ะอันนี้อยู่ในไคนะคะท่านอาจารย์จุฑามาศนาสงขลาเรียกอยู่ในไคว่าหินถูกหวยนะคะสวยงามมากค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวต่อมาเบจะเลือกหินก้อนที่สองนะคะนิ้วสัมผัสก้อนไหนเป็นก้อนแรกเบก็หยิบขึ้นมานะคะเอาละค่ะโอ้โหอันนี้ได้ Bloodstone Bloodstone นี้นะคะอยู่ในตำแหน่งของการเงินและบอกให้ทราบว่าการเงินของท่านที่เกิดราศีกุมเนี่ยไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะแต่อาจจะไม่ฟู่ฟ้าไม่หวือหวานะคะแต่รับรองว่าการเงินไม่ขาดมือแน่นอนและหินแนะนำนะคะว่าให้ทำอารมณ์ดีๆให้ทำจิตใจนิ่งๆให้ทำจิตใจเย็นๆร่มๆเบาๆนะคะพอจิตใจเย็นๆร่มๆเบาๆอารมณ์ดีเดี๋ยวเงินเนี่ยเขาลอยมาหาท่านนะคะและหิน Bloodstone เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ยสามารถนำในเรื่องของไหวพริบไอเดียความคิดดีๆนะคะเพื่อนำมาต่อยอดเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบของรายได้ได้ด้วยนะคะเห็นไหมคะดังนั้นเนี่ยหากท่านใดนะคะมีไอเดียดีๆที่ต้องการทำธุรกิจออนไลน์อย่างเช่นธุรกิจในออนไลน์ใน YouTube ออนไลน์ใน Facebook ออนไลน์ใน ไอ จี หรือออนไลน์ใน TikTok นะคะ เนี่ยหินบอกเลยว่าให้รีบลงมือทำในทันทีนะคะท่านจะได้อยู่ในสายตาของคนทั่วโลกและสุดท้ายเงินก็จะค่อยๆลอยมาหาท่านนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวบียิปซีคลายใจหยิบหินก้อนต่อมานะคะเอาละสินิ้วสัมผัสได้แล้วกับ rose quartz นะคะ rose quartz เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะบอกให้ทราบเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยตัวท่านที่เกิดราศีกุมจะต้องมีความเกี่ยวข้องผูกพันนะคะกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงกับคนที่ทำงานเนี่ยอย่างมากๆเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นท่านจะต้องมีในเรื่องของความเป็นกัลยาณมิตรนะคะแสดงความรักความจริงจังความจริงใจกับทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวท่านค่ะนะคะความเมตตาปราณีจะทำให้ตัวท่านเองเนี่ยประสบความสำเร็จในหลายๆด้านได้ค่ะแล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความช่วยเหลือความแบ่ง การแบ่งปันการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะก็จะส่งเรื่องราวดีๆกลับเข้ามายังชีวิตท่านนะคะท่านที่เกิดราศีกุมนะคะต่อมาค่ะเดี๋ยวบียิปซีคลายใจ หยิบหินก้อนต่อมานะคะเอาละสิมือสัมผัสได้กับ ลาบราดอไรต์นะคะคนจีนเรียกแสงโอปอเรเซนนี้ว่าหรือลาบราลาบราดอไรต์นี้ว่าจิกเฉียเห็นไหมคะมีแสงโอปอเรเซนเท่ากับว่าลาบราดอไรต์ก้อนนี้เขามีพลังมากๆเลยนะท่านผู้ชมและหินก้อนนี้อยู่ในตำแหน่งของพันธุดังนั้นเนี่ยที่อยู่อาศัยนะคะญาติพี่น้องนะคะดีมากๆให้การต้อนรับดีสิ่งนางฟ้าเทวดาให้การปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านดีท่านที่เกิดราศีกุมดังนั้นนะคะบ้านท่านใดเนี่ยที่มีข้าวของเอ่อเยอะแยะมากมายอยู่หน้าบ้านรีบจัดการนะคะทำบ้านให้โล่งหน้าบ้านเนี่ยอย่าให้รกนะคะแล้วก็หลอดฟงหลอดไฟภายในบ้านเนี่ยพยายามทำให้ติดทุกดวงเพื่ออะไรคะเพื่อว่าจะไปได้เป็นการดีแล้วก็เงินทองเขาจะได้มองเห็นไงคะและถ้าบ้านไม่รกเงินทองก็จะได้มีพื้นที่เนี่ยเข้ามาในบ้านของท่านค่ะหิ้งพระหิ้งเจ้าท่านก็ต้องทำความสะอาดคอยปัดฝุ่นอย่าให้มีฝุ่นนะคะเพราะว่าถ้าหิ้งพระหิ้งเจ้ามีฝุ่นแล้วก็ ทางฮวงจุ้ยถือว่าการเงินติดขัดค่ะดังนั้นนะคะบ้านใดที่ อาจจะแบบไม่เรียบร้อยให้ทำซะเรียบร้อยนะคะเห็นไหมลาบราดอลาบราดอไรเลิศมากนะคะสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวบียิปซีคลายใจหยิบหินขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนนะคะนิ้วเนี่ยไปสัมผัสหินก้อนนี้นะคะ rose quartz อีกครั้งหนึ่ง rose quartz ก้อนนี้นะคะท่านผู้ชมอยู่ในตำแหน่งของปุตตะเบยิปซีคลายใจต้องขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดราศีกุมว่าตัวท่านเองท่านใดที่ต้องการมีบุตรนะคะในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยต้นปีเลยมีโอกาสมีบุตรนะคะและท่านใดที่ต้องการทำกิจการใหม่นะคะเรื่องราวใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ท่านได้เริ่มลงมือทำอย่างแน่นอนค่ะและที่สำคัญหินบอกเลยนะคะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ตัวท่านรักด้วยค่ะเอาละเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจหยิบหินขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนนะคะ ได้ snowflake Snowflake เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของอารีดังนั้นนะคะท่านที่เกิดราศีกุมห้ามวู่วามห้ามใจร้อนห้ามบุ่มบามนะคะมีโอกาสให้นั่งสมาธินะคะปฏิบัติธรรมตามศาสนาค่ะการนั่งสมาธิทำให้เราสามารถควบคุมอารมณ์ของเราได้ดีสามารถทำให้ตัวเราเนี่ยเรียบเรียงนะคะวางระบบการงานได้เป็นระบบระเบียบค่ะและสามารถทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ได้ดีอะไรก็ตามที่ยุ่งเหยิงอะไรก็ตามที่สลับซับซ้อนนะ Snowflake บอกว่าท่านที่เกิดราศีกุม ต้องพยายามอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะนะคะมีโอกาสปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญสตินะคะท่านที่เกิดราศีกุมชาวธาตุลมต่อมาค่ะเดี๋ยวดูซิได้หินก้อนอะไรอีกเอาละสิได้ sunstone sunstone ก้อนนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งของปัตตานีท่านใดที่ไม่มีคู่โชคดีมาถึงท่านแล้วนะคะท่านมีโอกาสได้คู่แน่นอนค่ะและและที่สำคัญนะคะอันนี้เป็น sunstone ดังนั้นคู่ของท่านเนี่ย ไม่ใช่คนประเทศเดียวกัน ต้องเป็นคนต่างประเทศและเป็นคนผิวขาวนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะคะและสำหรับท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานเตรียมตัวแต่งงานคนที่ยังไม่มีคู่เตรียมตัวมีคู่คนที่แต่งงานแล้ว เตรียมความรักเตรียมความร่าเริงแจ่มใสเตรียมความสุขในความรักที่มีมากขึ้นนะคะโอ้โหนี่ sunstone ค่ะสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมเอาละเดี๋ยวไปหยิบหินขึ้นมาอีกหนึ่งก้อนนะคะ โอ้โห ได้ Ruby with Zoisite ค่ะ Ruby with Zoisite นะคะบอกให้ทราบว่าในเรื่องของการที่ตัวท่านเองเนี่ยจะมีความสุขได้นะคะท่านจะต้องมีในเรื่องของการคอยเป็น กัลยาณมิตรเขาเรียกว่าความมีความเป็นกัลยาณมิตรไม่ว่าท่านจะมีความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยกับคนพิเศษกับ บุคคลทุกๆบุคคลที่อยู่ในวงสังคมตัวท่านเองจะต้องแสดงความรักมีน้ำจิตน้ำใจนะคะโดยเฉพาะกับคนที่เขาน่ารักกับท่านน่ะท่านจะต้องดูแล คนที่เขามีน้ำจิตน้ำใจกับท่านเนี่ยให้มากๆแต่ตัวท่านเองก็สามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับบุคคลทุกๆคนในบนโลกใบนี้นะคะแต่หินเตือนมาว่าโดยเฉพาะคนสนิทน่ะอย่างเช่นคนรักหรือว่าเพื่อนสนิทหรือว่าคน ญาติพี่น้องที่มีความแบบสนิทชิดเชื้อกับคุณเนี่ยคุณจะต้องมีในเรื่องของความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่เพิ่มความรักให้เขาเนี่ยมากๆนะคะมีความเข้าอกเข้าใจในบุคคลเหล่านั้นเนี่ยให้มากๆโดยเฉพาะมีความเข้าใจในตัวคุณเองอ่ะให้มากๆค่ะมีโอกาสปฏิบัติธรรมมีโอกาสนั่งสมาธิมีโอกาสเจริญสติค่ะโอ้โห ruby with zoisite เนี่ยสวยงามมากเป็นหินที่สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะถ้าหากว่าเราร้อยเขานะคะเป็นเป็นแบบนี้นะครับลูกประคำแบบนี้เหมือนไหมทองเส้นนี้แต่เป็น ruby with zoisite นะคะท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มีในเรื่องของความรักแบบไม่สมหวังอะไรประมาณนี้นะคะมีบาดแผลทางอารมณ์ท่านต้องหา สร้อยที่เป็นลูกประคำแล้วก็เป็น ruby with zoisite แบบนี้มาสวมใส่นะคะเขาจะช่วยบรรเทาในเรื่องของความรักที่มันแบบมันไม่สมหวังอะความรักมีบาดแผลอะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาหยิบหินสิลงลงไปซิได้อ่าได้แล้วนะคะโอ้โหได้อาเกตค่ะหินก้อนนี้นะคะอยู่ในตำแหน่งของสุภะ เบยิปซีคลายใจก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยเพราะว่าหินบอกว่าตัวท่านเนี่ยนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานค่ะและท่านใดที่กำลังตกงานอยู่กำลังหางานอยู่มีโอกาสได้งานค่ะนะเห็นไหมเลิศค่ะมีโอกาสได้โชคลาภและก็ยังมีโอกาสเดินทางเนี่ยไปต่างประเทศไปท่องเที่ยวรอบโลกด้วยค่ะเอาล่ะหยิบหินอีกก้อนนึงนะคะโอ้โหได้ ลาบราดอไรต์อีกครั้งหนึ่งค่ะอันนี้คือแสงโอปอเลเซนนะคะคนจีนเรียกว่าจิกเชียค่ะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะดังนั้นเนี่ยหน้าที่การงานของท่านที่เกิดราศีกุมดีมากนะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลเนี่ยทุกวงการเลยค่ะและที่สำคัญนะคะหินก้อนนี้บอกว่าตัวท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถ สามารถดึงเอาศักยภาพภายในของตัวเองเนี่ยออกมาใช้เนี่ยอย่างได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพและก็ทำงานออกมาได้อย่างมีประสิทธิผลค่ะดังนั้นท่านที่เกิดราศีกุมชาวธาตุลมนี่นะคะทำงานให้เต็มที่นะคะไม่ต้องเกรงใจใครค่ะ The show must go on นะคะโอ้โหหินสวยงามมากนะคะเอาละค่ะเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตานะคะของท่านที่เกิดราศีกุมเนี่ยจบลงแล้วค่ะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจ เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงโดยเฉพาะลูกค้าพี่น้องชาวเยอรมนีชาวอเมริกาชาวลาวชาวพม่าชาวกัมพูชาและชาวไทยและทุกๆประเทศทุกคนทั่วโลกนะคะที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจก่อนจากการเบยิปซีคลายใจขอประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะเพื่อนๆสามารถติดต่อเบยิปซีคลายใจได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที baytarot บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที baytarot ไว้ add ไลน์ไว้ member ของเบไว้นะคะเวลาท่านให้เบยิปซีคลายใจพยากรณ์ดวงให้ค่ะดูได้ทั้งแบบ private นะคะแบบเห็นตัวจริงหรือแม้กระทั่งผ่านกล้องวิดีโอคอลไลน์ค่ะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆและพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นแล้วกลับมาพบกับคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจได้อีกนะคะกราบสวัสดีค่ะ